ไอ้ถุย ไอ้ไฟ
อาจารย์เดีย อาจารย์เดียอาจารย์เดีย
พี่กินอะไรพี่กินอะไร
ไปแย่งน้ำตก
พี่กินขนมอร่อยไหม ฮะ
ต่อไปนี่แม่อร่อยก็คงไม่กิน
ช็อกโกแลตในมือกินให้หมดเลย ไม่หมดโดนแน่ กินให้หมดเลยนะในมืออะ
มองมอง เอ้ย เอ้ย ตกมากิน มาทำไมอยู่นู่นลุงอยู่นู่นลุงเรียกอ่ะ